ครับผมอีสานลั่นทุ่งครับผมผมจานแหครับ มื้อนี้กะพอมอน
เอาคันนี้หนัง
แล้วเขาแล้วหน้าแล้วตัวพ่อเนาะ
คันนี้
แล้วแล้วครับแล้วแล้ว
แล้วแล้วอ้าวมื้อนี้ผมกะสิได้เดินทางกลับหนองบัวลำพูเพื่อเพื่อสิได้
ครับไป สบายดีตลอดรอดทั้ง
ครับผมขอบพระคุณพ่อหลายๆครับพอดีกะ
อย่าให้มีอุปสรรค
จ้าขอบคุณหลายๆครับพอดีกะจะได้กะไอไปเอาเข่าไปให้สู้ลูกสู้เต้ากินนั่นแหละทั้งหนองบัวลำพูก็จะเลยเข้ากรุงเทพเลยแล้วที่นี่ก่อนสีเข้าหนองบัวลำพูกะ จะได้แวะ แวะอยู่ด้วยครับ คือผมกับ เอฟ ซี เพิ่นก็คือ เอฟ ซี เพิ่นเนาะกะช่องหากินที่อีสานผู้กองนัดครับ จังไหนกะเดี๋ยวนัดเพิ่นว่าประมาณบ่เกินสิบเอ็ดโมงก็สิพ้อกันอยู่อำเภอโพนทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดอ่าที่ผมอยู่ยโสธรมหาชนะชัยนี่ก็เป็นทางผ่านกับหนองบัวลำพูพอดีก็สิแวะไปหาเพิ่นมีของฝากของต้อนให้เพิ่นอยู่นั่นละอ่ะผู้กองนัดจังใดจังพ้อกันนะครับเด้ออ่ะพ่อ
ครับ
จากนั้นก็โอเคนะพ่อเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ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 สวัสดีครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมพร้อมที่ที่เดินทางออกจากเอ่อ
ครับ
อำเภอมหาชนะชัยบ้านเราใหญ่ ยโสธร กะที่มุ่งหน้ากลับหนองบัวลำพูครับ ผมพ่อใหญ่แหกะสินำทีมคือเก่าละ อ่าก่อนสีฮอดหนองบัวลำพูกะ บ่ อ่านั่นนะครับกะคือรับปากกับผู้กองนัดเอาไว้แล้วนะครับหากินกินอีสานเพิ่นช่องยูทูบเพิ่นก็ได้ เกือบล้านคนติดตามแล้วก็ขอสาธุล้านคนติดตามเร็วๆเด้อผู้กองเด้อ อ่าของฝากของต้อนจานแหก็อ่าเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยแล้วพุ่นละเตรียมลังรถพุ่นละอ้าวโอเค อ่าเดี๋ยวพ้อกันผู้กอง ก็ เพราะว่านัดเพิ่นไว้ออกจากบ้านก็เก้าโมงตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วฮอดเพิ่นก็ประมาณสิบเอ็ดโมงเด้อผู้กองเด้อ เดี๋ยวพ้อกันครับผม ครับตอนนี้ก็ ฮอดเสลภูมิแล้วครับจาก มหาชนะชัยยโสธรมา ที่ไปหาผู้กองนัด ช่อง YouTube อีสานหากินไอ้ หากินที่อีสาน นะครับก็ เรานัด พ้อกันอยู่หน้าโรงเรียนโพนทองวิทยา อ่าคาดมาท่าน กำลังมุ่งหน้าไปครับโอ้โพนทองพุ่นอีกตั้งสามสิบโล จากเสลภูมิครับ อ่าผมก็ไม่เคยไปดอกว่าแต่ว่าผมกะ กะสิลองไปเบิ่ง ครับเดี๋ยวจังใดกะ บ่ฮู้มอง อันนั้นกะที่โทรได้บ่ที่โทรถามผู้กองเบิ่งเพิ่นเบิ่งล่ะหลักหรืออาจสิ ถามคนแถวพื้นที่เบิ่งนะครับ โอเคครับจันแหกะ อ่าเดี๋ยวฮอดโพนทองก่อนเดี๋ยวจังว่ากันใหม่ครับผม ครับตอนนี้ก็มาฮอดอำเภอโพนทองแล้ว หลังจาก แล่นจากเส้นเสลภูมิมุ่งหน้าอำเภอ โพนทอง ครับ จักบ้านผู้กองนัดอยู่หม่องใด บ่ฮู้ครับแต่ว่าเห็นผู้กองนัดบอกว่า เดี๋ยวจังมา นัดพบกันอยู่หน้าโรงเรียน โพนทองอ่าวิทยาคารหรือจังใดนี่ล่ะอำเภอโพนทองเนาะครับแต่ว่าโรงเรียนจักอยู่หม่องใดผมบ่ฮู้ครับเดี๋ยวกาสิ สิลอง ถามญาติพี่น้องแถวนี้ล่ะ บ่ยากครับ หนทางอยู่น้ำปากเฮาดอก ครับเดี๋ยวสิลองถามพี่น้องแถวนี้เบิ่งครับว่าอยู่หม่องใดโรงเรียนก็ได้ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจานแหสิลองไปถามแม่ค้า เนี่ยร้านข้างๆนี่เบิ่งว่า โรงเรียนโพนทองวิทยาคารอยู่หม่องใดหลังจากนัดพ่อกับอ่าผู้กองนัดเนาะเดี๋ยวไปถามแม่ค้าเขาเดี๋ยวครับ แม่สวัสดีครับ พอดีผมสิไปไอ้โรงเรียนโพนทองไหมครับอยู่หม่องใดเนาะ
อนุบาลโพนทองเหมือนกัน
ครับพอดีนัดกับผู้กองเพิ่นไว้หน้าโรงเรียนว่าซั่นผมขออนุญาตอ่าถ่ายทำในเด้อครับพอดีผมเฮ็ดช่อง YouTube อยู่
โอ
อ่าครับพอดีนัดกับผู้กองเพิ่นไว้ว่าสิพ้อกันอยู่หน้าโรงเรียนโพนทองว่าซั่น
้ จ้ะ
มันอยู่หม่องใดครับ
เป้บอกเพิ่นแน่
มันจะมี โพนทองหลายโพนทองแล้วดี
อนุบาลโพนทองหรือเปล่าค่ะ
อนุบาลโพนทอง เป็นบ่จ้ะ
น่าที่เป็นโรงเรียนม่อไหม
โพนทองวิทยาโพนทอง
ครับโพนทองวิทยาล่ะ
โพนทองพัฒนาวิทยาใช่ไหมคะ
ครับ
ผ่านไปหนองพอก
พอที่แยกไฟแดงค่ะเลี้ยวซ้ายมันจะเป็นเลี้ยวซ้ายโรงเรียนจะอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ
ครับ ครับเรียน โรงเรียนที่อยู่ซ้ายมือเลยบ่ครับ
แมนค่ะ เป็นโรงเรียนมัธยมค่ะ
อ่าจังจังสั้นกะสิลองไปมัธยมเบิ่งก่อน
ได้ค่ะ
คันว่าพ่อเดี๋ยวผมสิโทรหา
คันว่าแมนกับจังวนหา เพราะว่าไม่มีโพนทองวิทยายน
อัน
แล้วก็อนุบาลโพนทอง
ผู้บ่โทรศัพท์เพิ่นเบิ่งจ้ะ
ครับเดี๋ยวผมจะคันจังใดกะสิลองโทรหาเพิ่นเพิ่นเบิ่ง
ได้ค่ะ
อาจจะท่านขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ
จ้าขอบ
อ่าหลังจากที่ถามคุณพี่คุณแม่แถวนี้แล้วก็สิลองไปหาผู้กองเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสินัดไว้โรงเรียนหม่องใดจากโรงเรียนวิทยาไอ้โพนทองวิทยายนแม่นแม่นบ่ครับหรือหรือจังใดนี่แหละเดี๋ยวจังใดคันหาบ่พ้อก็สิโทรหาครับ โอเคครับเช่นนี้ก่อนครับครับหลังจากมาฮอด บ้านผู้กองนัดแล้ว หากินกินอีสานแล้วเดี๋ยวสิไปทักทายเพิ่นจะข้าวกันเด้อมาฮอดแล้ว
มาดิ
ช่องน้องไม้ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับผู้กองนัดครับช่องอะไรอย่างก็
ของนัดหากินที่อีสานครับ
ครับผมอ่าผมกับอีสานลั่นทุ่งได้โอกาสดีมายาม
แมน
มายามผู้กองเรา
เออ
โอ้ยรอนะผู้กองก็ได้เห็นตั้งเห็นตั้งแต่อยู่ใน YouTube
เห็นอยู่ในคลิปเป็นวะ
ครับเห็นตั้งแต่อยู่ในคลิปกะว่าว่าสิรอปานนี้
เออ
ได้ อยู่ดีมีแห้งกันเลยแบบทางพันสิกลับบ้านกันเลยมายามเพิ่นได้มีของฝากของต้อนเพียเต็มอยู่ เออเบิกเอาครับเดี๋ยวไปตัดต่อเอานะผู้กองเนาะ ครับสวัสดีครับ อีสานลั่นทุ่งครับ ผม พานแหพ่อใหญ่แหจานแห สิมาเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องช่องน้อยไปยามช่องใหญ่ อ่า เรื่องที่ผมเดินทางไปยามผู้กองนัด หากินที่อีสานไหมครับ ผม คือเฮ็ดเป็นจั่งซั้นแบบว่าคือ คือปล่อยให้คลิปผมหายไปซื่อๆตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้นหลายจนแบบจักสิเว้าจั่งใดเว้าบ่เป็น ตำรวจไอ้เพิ่นผู้กองนัดน่ะเพิ่นก็ใส่ชุดตำรวจมาทีนี้ตื่นเต้นหลาย เห็นชุดตำรวจเพิ่นล่ะ เว้าบ่ออกเลยจักสิเว้าคำใดก่อน ผัดตอนออกจากบ้านเนี่ย กะ ห่วยเตรียมท่าไว้ดีผู้อยู่นั่นแหละเตรียมท่าไว้ดีถ่ายทำตลอดทางฮอดบางนั้นฮอดบางนี้ ถ่ายทำตลอดทาง ประมาครับประมาประมาประประมาครับคือบ่ได้ซ้อมบ่ได้ค่อยได้เว้าปานใดประมาครับก็เลยแบบ คลิปหายไปซื่อๆว่าสิว่าสิเฮ็ดต่อว่าสิถ่ายทำเพิ่นไอ้เพิ่นต่อก็เลยบ่ได้อันนั้นก็เลยบอกเพิ่นว่าเอาจั่งซี้ล่ะผู้กองเอาแบบว่า เอาช่องของผู้กองก็พอแล้วว่าซั่นเอา อุตส่าห์เดินทางไปหาเพิ่นไปหยังคือจั่งบ่เฮ็ดให้มันต่อเนื่อง เว้าบ่ออกครับเห็นเพิ่นแล้วเว้าบ่ออกครับชุดกากีสีตำรวจนี่เฮ็ดให้ผมนี่อึ้งไปเลยครับ บ่คือตอนที่เพิ่นไอ้ ลงทงลงทาไปหาดักหนูเด้อันนั้นบ่ได้บ่ได้อยู่ในชุดตำรวจนี่ก็ ก็อีกแบบนึง นะครับคือสิโอเคอยู่ดอก นะครับผัดพ่อไปฮอดเพิ่นแล้วเว้าบ่เป็นเลยทีนี้จักสิเริ่มต้นคำใดนะครับ การแนะนำ อ่าแม่นำแนะนำทุกคนก็ บ่ได้เว้าบ่ได้หยังครับคือนึกคำเว้าบ่ออกแหม ตื่นเต้นครับตื่นเต้นนะครับ ชุดเพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นก็รอเด้เลยครับเพิ่นก็รออยู่ อ่าผัดผัดตัวจริงนี่โว้ยตัวบักใหญ่เด้อครับหุ่นสูงยาวอุดรูดอยู่ล่ะรอครับ ไอ้ผัดไอ้ที่ว่า ให้ผมเว้าเนี่ยผมอาจสิเว้าบ่มันเว้าบ่มีหลักการปานใดก็เลยสิมาขอแก้ตัวอ่าแทนผู้กองนัดนะครับเพิ่นก็อุตส่าห์ต้อนรับดีดีไปหาเพิ่นนะครับ ต้อนรับเพิ่นก็ยังบอกว่าห้วยจานแหครับ สิฟ้าวกลับอยู่บ่ซั่นดอกเพิ่นก็ว่า เป็นหยังคือจังบ่กินข้าวกินปลาก่อนจังกลับเพิ่นก็เทิงผู้แม่ก็ไปนำเด้ครับแม่แม่ก็ไปนำแม่ก็แม่ยาแม่แม่ผมนี่ล่ะก็ไปนำที่นี่ก็ต้องเดินทางไปหนองบัวลำพูจากยโสธรเนาะครับที่เดินทางไปหนองบัวลำพูฟ้าวไปเอายายันว่าท่านไปเอายานะครับก็เลยแบบ เฮ้ยนั่นดอกจังใดก็ ให้ผู้กองเพิ่นเฮ็ด ช่องเดียวกับพ่อว่า เอฟ ซี มายามท่านกับพ่อแล้วนะครับผมก็อยากท้ายทำได้อุตส่าห์แบบว่าตั้งท่าเพื่อละ ตั้งท่าแบบตลอดอ่าตลอดทางเลย นะครับถามเมืองนั้นถามเมืองนี้นะครับ การที่เพิ่น take care ดีครับ take care ดีครับการพี่น้องได้มีโอกาสได้ไปหาเพิ่นกะอย่าลืมไปเยี่ยมยามเพิ่นครับอำเภอโพนทองครับอ่าผมไปหาเพิ่นผมกะ ไปเพิ่นกะไปถ่าอยู่นั่นแหละครับโรงเรียนอย่างน่ะไอ้โพนทองวิทยาคารครับเพิ่นกะไปต้อนรับถ่าอยู่นั่นนะครับกะ อ่าไปหาเพิ่นเพิ่นกันมีของฝากของต้อน ดีอยู่ กับเขาเพิ่นกะว่ากันบ่กินอยู่นี่ก็ห่อไปกินน้ำท่านเพิ่นก็ซื้อมาให้ลาบก้อยซอยแซ่เต็มอยู่ทั้งของหวานก็มีบักโม่สามถุงเอ้ย ประประมาณครับประมาณสองถุงกว่าๆ ครับต้อนรับดีนะครับจังใดกันพี่น้องได้มีโอกาสไปยามเพิ่นก็อย่าลืมไปหาเพิ่นนี่นะครับเด้อ ผู้กองนัดเพิ่นต้อนรับดีดอกนะครับ แล้วก็ท้ายนี่ครับจังใดผมก็ขอโทษขออภัย นะครับผู้กองนัดเด้อจังใดก็ได้คันมีโอกาสมีโอกาสแน่นอนครับผู้กองบ่ต้องห่วง ผมสิพยายาม ไปแบบให้ผมได้ซ้อมก่อนให้ผมได้ซ้อมคำเว้าคำจาแบบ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 มีหลักการก่อนนี่ผมบอกไปไปพ่อนาผู้กองแล้วว่าบ่ออกเลย เฮ็ดหน้าโจโลอยู่ครับ ก็มีของฝากของต้อนไปฝากเพิ่นอ่านะครับว่าว่าแหว่าลอบว่า บวงดักหนูพวกเบ็ดนะครับแนวเพิ่นหากินที่เพิ่นลงคลิปนะครับกับใส่อ่ากับใส่ไม้ใส่มือเพิ่น ไปฝากเพิ่นอยู่นะครับผมเฮ็ดได้ทุกอย่างล่ะครับอุปกรณ์เฮ็ดบาปเฮ็ดหากินเนี่ยเฮ็ดได้แทบทุกอย่างเลยล่ะนะครับอยากเบิ่งคลิปผมอีสานลั่นทุ่ง กะนั่นล่ะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนั่นล่ะครับอยากเออจานเนี้ยเฮ็ดนั่นให้เบิ่งแหน่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่กะคอมเมนต์มาครับผมสิอ่า อ่า ถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับว่าเฮ็ดจังใดจังใดก็ได้นะครับว่าทุกอย่างครับทุกอย่างอยากอยากเบิ่งหยังให้คอมเมนต์มาผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับช่องอีสานลั่นทุ่งนะครับ จังใดก็ อย่าลืมครับ ติดตามอ่าช่องหากินที่อีสานครับผู้กองนัดครับรูปหล่อครับรูปหล่อ ครับหากินที่อีสานกะจังใดก็ฝากกดติดตามให้เพื่อนน้ำแน่เด้อครับเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนน้ำแน่ นะครับกดคอมเมนต์ ไปว่าผู้กองอยากเบิ่งคลิปนั่นคลิปนี้กดกระดิ่งน้ำเด้อนะครับกดกระดิ่งน้ำนี่เลยว่าล่ะแต่ขนาดผมเว้าก็ยังเว้าบ่มีหลักการอยู่จักจักสิเริ่มต้นแบบว่าจักเขียวคำใดน้ำหนาไอ้จักเขียวคำใดไว้หน้าไว้ไว้ท้ายพี่ เดี๋ยวสิหาว่าผมขี้ตัว <laughs> ผมจดติ๊กหัวข้อเอาไว้ครับว่าสิเว้าคำใดก่อน เบิ่งเอาโลดครับเว้าบ่เป็นนะครับอยากอยากเฮ็ดช่อง YouTube นะครับแต่ว่าก็ยังเฮ็ดบ่ทันเก่งแม้กระทั่งการตัดต่อเนี่ยผมยังเฮ็ดบ่ทันเป็นเลยนะครับต้องศึกษาอีก อีกโดนครับ เพราะว่าผมกับภารกิจผม กะมีงานการนะครับอาชีพผมก็ขับรถทัวร์ ต่างชาตินะครับของบริษัท First Transport นะครับอยู่แถวลาดกระบังสนามบินสุวรรณภูมินะครับตอนนี้อยู่ในช่วงโควิดอยู่ กะบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับกะ รับจ็อบพิเศษบ่ว่างานหยังผมเฮ็ดเบิดนะครับเฮ็ดเบิดคุอย่างคุแนวว่าตั้งแต่เขาเจ้าจ้างว่าตั้งแต่ได้เงินครับมีโอกาสผมกะคันว่างผมกะที่ เฮ็ดคลิปวิธีทำแบบนั่นแบบนี้ให้เบิ่งนะครับอยากเบิ่งอีหยังครับก็คอมเมนต์มา ท้ายนี้ผมจานแหกะขอฝากจักหน่อยนะครับ บ้านได้ฮอดพันวิวอยู่อ่าช่องอ่าลูกหลานเพิ่นกะทั้ง อ่าบ้าน ทั้งอำเภอโนนสังครับช่องหลานผมเอง กะตอนแรกกะผมอยู่ในช่วงนั้นกะอยู่ในหาร้อยคนติดตาม หลานผมอยู่ร้อยกว่าคนตอนนี้หลานนำแซงนาริวไปเลื่อยเครื่องแล้วครับเพราะว่าเพิ่นมีเพิ่นมีเวลาครับเพิ่นมีเวลาอยู่บ้านเพิ่นก็เลยแบบมีเวลาเฮ็ดคลิปลงอยู่ในช่อง YouTube ผมครับบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปในอ่าลงช่อง YouTube ครับกันผมมันไม่มีเวลาอยู่บ้านอยู่ซองกะ ก็อาจสิได้เฮ็ดคลิปหลายๆอยู่ดอกครับเก่งบ่เก่ง ดีบ่ดีก็เบิ่งกันไปนะครับภารกิจหลาย งานครับงอกกันบ่มีเงินก็บ่มีกินครับบ่มีเงินก็บ่มีกินครับภาระก็หลายค่าใช้จ่ายก็หลายในกรุงเทพ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมากรุงเทพแล้วก็เลยต้องมาแก้แก้ตัวนะครับมาแก้แก้ตัวเนี่ยครับเว้าแก้ตัวนี่แหละว่าผม อ่าบ่บ่บ่อ่าประมาตื่นเต้นนะครับที่ไปหาผู้กองไปเยี่ยมยามเพิ่น นะครับเพิ่นก็ บ่ว่าหยังดอกเพิ่นก็ดีเพิ่นก็อ่าดีอยู่ เพิ่นก็บ่ว่าหยังนะครับ เอาทีละถ้าตั้งใดผมกลับมาขอแก้ตัวแก้ตัวว่าผม ผิดพลาดไป นะครับ จังใดกะเบิ่งตามที่เริ่มต้นนะครับที่ผมเริ่มไปเฮ็ดคลิปเริ่มต้นนะออกจากบ้านไปจังใดจังใดครับก็ตามนั้นล่ะพอไปฮอดผู้กองลงรถจึก เอาสั้นละผู้กองเดี๋ยวตัดเดี๋ยวจังตัดต่อนั่นล่ะขั้นสุดท้ายที่เหลือก็ นั่งเว้ากันอ่ะยืนเว้ากันบักโดนเติบอยู่ดอกแต่ว่า ผม บ่กล้าเว้าจักสิเว้าคำใดออกนะครับเห็นสุดกากีเพิ่นแล้ว ย่านตื่นเต้น <laughs> ย่านมันจำ <laughs> เอาเอาจังไดก็ผมก็ไปกับขอฝากช่องน้อยๆอีสานลั่นทุ่งเนี่ยกับผิดพลาดจังไดผมขอ กราบขอโทษขอประทานอภัยนะครับเฮ็ดหยังเว้าหยังบ่ม่วนเว้าหยังบ่ผิดเว้าหยังบ่ถูกกะ ผิดพลาดขออภัยก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องทุกคน จังไดก็ฝากกดติดตามให้มันฮอดพันในเด้อนะครับเด้อตอนนี้ก็แปดร้อยกว่าแล้วนะครับ แปดกว่าร้อยคนติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดรูปกระดิ่งให้ผมนำเนี่ยให้ผมได้ฮอดพันวิวจักหน่อยเนี่ยนะครับถึงสิมีคลิปเก่าก็เบิ่งไปก่อนนะครับคลิปใหม่เดี๋ยวผมก็มีเวลาว่างผมก็สิเฮ็ดลงไปนะครับ เอาแล้วท่านผมก็ท้ายนี่ก็บ่มีคำสิเว้าหลายก็ผมก็ ขอคำกล่าวขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะพี่น้องเด้อครับอยู่ดีมีแรงครับถูกเลขถูกหวยถูกเบอร์ ครับผมสวัสดีครับ